สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างแอร์ครับ วันนี้นะครับผมพาทุกคนมาดูแผงวงจรของ Daikin รุ่นหนึ่งนะครับ ก็อยู่ในรุ่น เอ ที เค ซี นะครับก็ร้องจะเป็น เอ อาร์ เค ซี นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เก่าสักหน่อยนะครับ นั่นรวมไปถึงรุ่นเก่าๆของ Daikin ด้วยนะครับ ประเด็นของอาการของวันนี้ก็คืออาการขึ้น Error Code F หก นะครับ โอเคครับ อาการ Error Code F หก เนี่ย โดยทั่วไปตามความหมายของมัน มันฟ้องว่าตัวน้ำยาเกินนะครับ หรือว่า high side สูงนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเรามั่นใจนะครับว่าเครื่องเนี่ยไม่มีประวัติการมันใช้งานอยู่ปกตินะครับ ไม่มีประวัติว่าช่างก็มาเติมน้ำยานะครับ คอยล์ร้อนไม่ได้ตันสกปรกนะครับ ระบายไม่ค่อยได้นะครับ อาการนี้ถ้าดูดีๆเนี่ยสังเกตดีๆจะสังเกตได้ว่าลมร้อนที่ออกมานอกตัวเครื่องตอนที่เครื่องทำงานนะครับ มันจะร้อนมากๆครับ ร้อนมากๆเลย แล้วถ้าเราดูเกจน้ำยาก็อาจจะสูงเกินกว่ามาตรฐานนะครับ ถ้าเป็น อาร์ สามสิบสอง ก็จะเกินกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ไปนะครับ แล้วทำงานได้สักพักใหญ่ๆ เครื่องก็อาจจะมีการตัดการทำงาน แต่บางทีก็ทำงานได้นานเลยนะครับ เพราะว่าเครื่องมันอาจจะเข้าสู่โหมด safety นะครับ โดยการไม่ยอมเร่งรอบให้ครับ แอร์ก็จะเย็นน้อยลง สิ่งที่เกิดขึ้นที่เราเห็นนะครับ ก็คือ high side สูงนะครับ high side สูง กระแสสูงนะครับ high สูงกระแสสูงบ่งบอกว่าน้ำยาเกินครับ แต่ถ้าไม่มีประวัติการ การเติมน้ำยาเพิ่ม โอกาสที่เป็นไปได้ก็ค่อนข้างจะน้อย ให้เราดูการระบายความร้อนนะครับว่ามันระบายได้ดีหรือเปล่านะครับ มีอะไรกีดขวางอยู่ไหม คอยล์ร้อนสกปรกหรือเปล่า ถ้าไม่มีนะครับ ให้ลองสังเกตดูลมนะครับ ที่ออกหน้าเครื่องคอยล์ร้อน มันร้อนผิดสกมันร้อนผิดปกติหรือเปล่าครับ ในเคสนี้มันร้อนผิดปกติ แล้วก็ช่างแอร์สังเกตเห็นว่ามันพัดลมคอยล์ร้อนนะครับ มันหมุนเบาค่อนข้างจะเบาผิดปกติผิดสังเกตครับ มันเบามาก จนทำให้มันระบายความร้อนได้ไม่ดีครับ ลมที่ออกมาเนี่ย มันจะผ่านตัวเครื่องคอยล์ร้อนได้ช้า ลมที่ออกมาก็คือค่อนข้างจะร้อนจัดนะครับ เราสามารถตรวจสอบได้ถ้ามีเครื่องวัดอุณหภูมินะครับ ลมเข้าลมออกนะครับ โดยทั่วไปจะต่างกันประมาณ สิบ องศา ถ้ามีอาการแบบนี้เนี่ยจะเห็นว่าลมเข้าลมออกส่วนต่างของมันเนี่ยจะเกินกว่า สิบ องศาครับ อย่างเช่น ลมเข้า สามสิบห้า โดยปกติก็จะออกประมาณ สี่สิบห้า ถ้าลมเข้า สามสิบห้า ลมออก ห้าสิบ นั่นแหละครับ แสดงว่ามีความผิดปกติแล้ว ซึ่งในเคสนี้ช่างแอร์พบว่ามอเตอร์มันหมุนช้าผิดสังเกต ซึ่งถ้าเช็คมอเตอร์ดูแล้วเนี่ยมอเตอร์ก็ไม่ได้มีปัญหาครับ แต่สิ่งที่มีปัญหาก็คือ ตัว capacitor ครับ เหตุผลเพราะว่าในรุ่นที่ยังไงบอกมานี้นะครับ เอ อาร์ เค ซี เนี่ย ตัวมอเตอร์ยังเป็นมอเตอร์ เอ ซี อยู่นะครับ สังเกตได้นะครับขั้วมอเตอร์ เอ ซี มันจะมีขั้วอยู่สาม สามเส้นนะครับ ก็เป็นเหมือนกับมอเตอร์ เอ ซี ทั่วไปเลยครับ มีกด common กด run กด start นะครับ โดยสิ่งที่ผมจะให้เช็คก็คือ cap run ตัวนี้ครับ มีปัญหา นี่ครับ cap run ของมอเตอร์นะครับ จะต่างกันกับตัว C ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นอ่ายี่สิบ ไมโคร สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ เป็น ดี ซี แต่นี่เป็น เอ ซี แล้วก็มีขนาดอ่าสองไมโครนะครับอ่าวิธีการตรวจเช็คนะครับ ให้เราวัดตรงขั้วของมอเตอร์ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องหงายแผ่นปริ้นหรือถ้าแผ่นปริ้นยังอยู่กับตัวเครื่องเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องทำการขันสกรูเพื่อไม่ให้สิ้นเปลืองซิลิโคนนะครับ เราสามารถวัดตรงนี้ได้เลย โดยวัดคู่ที่มันห่างกันนะครับ ถึงว่าในสามคู่เนี่ยจะมีคู่หนึ่งที่ห่างนะครับซึ่งชิดกัน คู่ที่จะเป็นคล่อม C ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้วัดได้เลยนะครับ ให้ปลดมอเตอร์ออกแล้วก็วัดได้เลยหน้างานนะครับ วิธีตั้งย่านนะครับ ก็ตั้งย่านเป็นวัด วัด capacitor นะครับ หน่วยเป็นฟารัดนะครับ โอเค ผมจะวัดให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่คือบอร์ดที่ปกตินะครับ จะต้องได้สองไมโครฟารัดเป็นปกติครับ อ่า เอามาดูตัวเสียที่ช่างแอร์วัดไว้จริงนะครับ ค่าไมโครฟารัดมันอยู่ที่ที่สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนาโนฟารัดนะครับ ซึ่งมันก็คือ ศูนย์จุดสามเจ็ดเจ็ด ไมโครฟารัดนะครับ มันเสื่อมครับ ดังนั้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยช่างแอร์เป็นบอร์ดของช่างแอร์เอง ซึ่งจะวัดให้ดูว่าปกติมันวัดได้ประมาณนี้นะครับ วัดหน้างานได้เลย หรือวัดกล้องตัวนี้ มิเตอร์ต้องวัดไมโครฟารัดได้นะครับ วัดตรงนี้ได้เลย จะต้องได้สองไมโครฟารัดนะครับ หน้างานของหน้างานจริงช่างแอร์เนี่ยวัดได้อ่า ศูนย์จุดสาม ไมโครฟารัดนะ ซึ่งมันค่ามันเสื่อมนะครับ แต่ช่างแอร์ไม่ได้ถอดบอร์ดของจริงมาก็เพราะว่าอ่าต้องเอาอะไหล่ไปเปลี่ยนหน้างานให้ลูกค้านะครับ ให้ลูกค้าใช้งานไปก่อน สามารถใช้งานไปก่อนได้นะครับ โดยอาจจะใช้โหมด Econo ลดกำลังการใช้งาน ลดกำลังการทำงานของเครื่องลงไม่ให้มันเร่งรอบสูงเกินไปนะครับ high side จะได้ไม่สูงจนกระทั่งมันตัดการทำงานนะครับ ถ้ามันฝืนทำไปหนักๆ มันก็จะฟ้อง error code ครับ ดังนั้นช่างแอร์ขอย้อนความสรุปให้นะครับ บอร์ดอินเวอร์เตอร์ตัวหลักๆที่สามารถเช็คได้นะครับ ก็สรุปก็จะมีตัว cap ของพัดลมนะครับ มอเตอร์จะหมุนช้าหรืออาจจะไม่หมุนเลย มอเตอร์อาจจะไม่เสียนะครับ ลองเช็คดูก่อน มอเตอร์เป็นมอเตอร์ เอ ซี ก็อาจจะวัดไม่ยากนะครับ ต่อมาก็คือตัว C ยี่สิบ ไมโครฟารัด ตัวนี้จะฟ้อง error code ยู สอง หรือว่า แอล ห้า นะครับ ต่อมาตัวที่วัดได้ต่อมาก็คือตัวไดโอด bridge นะครับ ไดโอด bridge ถ้ามันขาดมันช็อต มันจะมีอาการไฟไม่เข้าเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น อ่า มันเป็นส่วนของภาคจ่ายไฟด้วยนะครับ ถ้าตัวนี้ไม่ไม่ทำงานมันก็ไม่มีไฟจ่ายให้กับตัว ตัวภาค ดี ซี นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น ไอ ซี ไอ พี เอ็ม หรือว่า ไอ จี บี ที นะครับ Power Transistor นะครับ มีหลายชื่อแล้วแต่จะเรียกนะครับ อ่า ก็เป็นตัวขับมอเตอร์ ตรงนี้เสียก็จะฟ้องเป็น แอล ห้า ได้เหมือนกัน แต่ถ้าตรงนี้เสียเนี่ย ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ คงต้องซื้อใหม่เลย หรือไม่ก็เราต้องต้องไปเอาจากบอร์ดเก่านะครับ ซึ่งเปลี่ยนยากนะครับ เพราะว่าขามันเยอะนะครับ เปลี่ยนยากสักหน่อยนะครับ โอเคครับ ซ่อมแผงอินเวอร์เตอร์ไดกินเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากครับ ปัจจุบันก็ทำมาให้มันดูง่ายๆนะครับ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจช่างแอร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างแอร์ต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ